ว่วจำเป็นต้องอธิบายตัวเองเพื่อให้คนทุกคนเข้าใจเอฟซีสวายดีมานี่พบกันอีกแล้วเนาะหาปลากลางคืนเอฟซีกินข้าวปลาในยามกลางคืนสามสามเด้ว่าวซุกเจ้าของชายหญ้าโสดสามนาทีว่าวเหินว่าวเหินเนาะเดินทางไปฮักเล่วาวซุกเจ้าของชายหญ้าสดสามนาทีเนาะก็ว่าวเหินเนาะอืมวังวัง เลินทางยังจะเลินทางลงทางย่างเอฟซีเนาะไปติดตามบัตร่าหานำกันเลยเอฟซีเนาะตามไปเงียบๆเพิ่งจะยื่นเลยกินยังบ่เนาะไปวัดจุดเอฟซีเนาะนี่ปีที่แล้วด้วยเอฟซี่านไลที่เคยติดตามแมนมินอาจจะาหูเนาะเค้นนี่แต่ปีนี้ฮักก็เริ่มไนลงมาเฮ็ดคลิปเนาะอ่าขอมูลเพื่อนว่าบูมีป๋าหรอมาสันเนาะแต่กาจิมาทดลองเอฟซีเนาะนี่เบาเหินกับเบาซุกเนาะ บาสุกเจ้าของสาญยาสูดสามนาทีเอฟซีเนาะเออโอ้หนำสายเย็นเนาะลองลองมึงเนาะแถวนี้ตามไปยาวๆบางเอฟซียังเกี่ยางลงไปหลุมเนาะเอาคืนยางลงไปดุมหมดหัวจุดเลยเอฟซีเนาะเกลี่ยอาวุธตบแต่งตัวดิเจ้าของสาญยาสูดสามนาทีดิเออสูดสามนาทีแล้วนี่ดิใส่หนาล้ำยิ่งเอฟซีเนาะใส่ใส่สายใส่หนาล้ำยิ่ง กำลังสิกดีน้ำใสเย็นดี F4 เบ,บื้องธรรมศาสตร์เนาะส่วนแอดมินเนี่ยจะบ้านเหเ่ F4 เนะาะนี่บ้านเห่เราหลั่มงมหลั่บ้านเหกลางคืนหลั่งมกลางคืนเลยเนาะเบื้องธรรมศาสตร์ออกขังน้ำกันกำลังเอาฟืนมาล้างไฟ F4 เ,เนาะย่องปลาเหลื่อมหัวขำ F4 เด้ยเด้ยเด้ยเดี๋ยวจะของใช้ยาสูดสามนาทีกำลังย่องปไปเดือดจะเย็ยยบน,ำน้ำไหม พเพชรเบียกปลาเหลือมปลาเหลือมเอฟซีม,มันทักตองเลยแล้วเอียงดีปะนะ่ปะเนี่ยปลาเหลือมเอฟซีเนาะนี่แหละปลาเหลือมดวงแหลกแหกหมนันคือจ <c oughs> ีวอะไรกลางเวน่นกางคืนจังเอฟซี tám bánh nhau nhau rồi đẹp gì lấy lùng rồi đi Đó. lấy đùng rồi Đó. đấy สองดวงว้าสุกบทถนัดถนัดล้ำยิงเนาะว้าสุขวิ s าล้ำป้าของวาวเหินเฮ้ย <c oughs> ีกลางคืนเนาะันบนหอยแจงปไปเลยนี่ว้าสุกขป้าเลี้ยวมาเบิ่งคนงานรวมเหมือนกันล้ำยิงกลางคืนเลยสิล้ำยิงกลางคืน,น,น,ข,นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มาเบิ่งดูเบิ่งดูฝน n g น n นี่บ่าวหืนว่าสุกอืมอืมขึ้นไฟพอร์ดแอดมินขึ้นมากวนกำลังไฟถ่าโอ้ลาลับสามกิโลนี่บุรุษเลยมาลูกบ่าวหืนมาวังดูขาวบ่าวหืนน่ะเต็มเลเต็มม้วงเลยมาเถอะ ว้าวเหินอะไมันสองขีดเบิ่งดูอะไรกุ้งยักษ์เอฟซีเนาะเธอกะไรอยู่ฟอร์อะไรอยู่อะไกินอะไรประมาณเกือบโลเลยเขาหาแห,งห้งเอฟซีเนาะเบิ่งนี่ของแอนวินนี่อืมแอนวินนี่เบิ่งทางนั้นกะไรเนาะเดี๋ยวกะละลับซีหาขีดเกือบโล ตามไปย่อยๆเอฟซีกำลังไปเอากบภูเขาเอฟซีเดี๋ยวเบาหินเลยไปเอากบภูเขาเนาะนี่กบภูเขาบัวจะเห็นมือก็ไปเห็นตาเลยเบาเหินกำลังไปนั่นแหละกบภูเขาเอฟซี เออขึ้นแม่ขึ้นแม่ยิวนานนะอือชิวนานละเห็นลรตัวเยอะบ่ขบบ่อืมโอ้มาแล้วมาแล้วเอฟซีว่าเหินว่าเหินเนาะเดี๋ยวก็ภูเขา เหม,มือนนี่มีเมนเมนูอันแกงกบภูเขาเลยแหละนี่ยว่าวหืนมาโอ้กบภูเขาไหลแท้ๆเอฟซีสลงเนาะบัตรแนนดินเอินตัวสลงท้องทิ่นเอ็นเอ็นตัวหยังเนาะลองคอมเมนต์มาบ้างเอฟซีมาบอกเลยเนาะนี่บัตรแนนดินเอินตัวสลงนี่โอ้วใหญ่สมคูรเลยนี่นีื่องอืมยยันเห็นขำเลยว่าวหืน ต้องทิ้นนื้อเนินตัวยังเนาะลองคอมเมนต์มาบ้างนี่บ้านนี้มีเนินตัวสโลงโอ้ไหลไหลตัวหนูไหลเอฟซีเด็ดเด็เด็บ้าสุกเนาะอืสีมือหนูฟุกเอฟซีหนูฟุกนี่ทึกมบหินเลยโอ้ระลับเกือบโล่ผมในเอฟซีนี่เปิ่งผลงานนี่ป๋า อืมอืมอืมไรเลืองไรเลืองเนาะเอีอืมตัวเถกเนี่ยอืมตัวเมย์ตัวเมียเอฟซีลดหสังหักเลยอืมวาวชุกกำลังจี้กุ้งเอฟซีโอ้ขึ้นมาหนาวหนาวไรกุ้งใหญ่แล้วจี้กุ้งแล้ววะนะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินโซ่ให้บังอืมเวกุ้งแม่น้ำเอฟซีเนาะโอ้เหลืองอัมลามเลยเอฟซีบังแอนตีซุ่มให้บังเนี่ย อสุดยอดมันเซซๆเลยนี่พี่น้องฟังฟังไทยกันว่ากุ้งเผาล่าิัน่ากุ้งจีกุ้งปิงเนาะ f อเนาะเอาเนี่ยปลาสุกจะกินปลาเท่าบบกินแบบแวงมูเลยไปกุ้งเผาเอฟซีเนาะกินละล่าเลยกินละล่าก็สิ้นบานเลย f เอฟซี อ่อนเยวเนาะกินแบบบุฝ่าว fc กินแบบบุแวงมูมานี่ยกำลังอ่ะเห็ดอ่ะลำเหนียว fc เนี่ยังอยู่น้ำมวงหมดเลยท้องหมด fc เนาะตัวนี้เป็นลาบคือเก่า fc ลาบเหนียวคือเก่าเนาะเนี่ไยตัวหนูมือนนี่พิเศษนี่ตัวหนูซ้ำโตนเลย fc ไก่ไก่โลพุ่นบอนี่เนาะเลียนเลียนออกมาใส่ฟอรีอ่ะมังหินเบาสุกบึนทึกเลยแม่นสมควรเนาะนี่มนจี้ปีงปีงเครื่องในหนูเอฟซีเนาะโอ้สุดยอดนุ๊กฟุกเนาะจีวานนี่มีหนูฟุกหมกผักหอมเอฟซีหมกผักหอมใส่ลาบเหนียวโอ้เอาวันคมอัมรัมหมดเลยวันนี้ ลาบเหนี้ยยังเดียวเอฟซีเนาะแล้วลูกการทีแรกยมันลาบซวยแล้วลูกการนี่มันลาบเหนี้ยเอฟซีเออเนี่ยกำลังขุดเก็ศปลาเฮ็ดลาบเหนี้ยเอฟซีอาปลาคิงยังเดียวเอฟซีเนี่ยปาคิงยังเดียวปลาคิงยังเดียวเอฟซีปาคิงยงเดียวเนี่ยอันนี้มันเฮ็ดอาเจียวหรือว่าเฮ็ด เห็ดเก๋งป่ะเตียวเห็เจียวเห็ดเจียวเนาะนี่เจียวเจียวคมโคมหลุดเอฟซเฮ้ยกำลังปีนข้องในหนูเอฟีเนาะปีนื่องในหนูเศษเบน้ำกันดหลุดเอฟซีเด็กบ่าบ่าวสุดกำลังพักลำเนียวเอฟซีก๊กก๊อกลเนียวกอกก๊อกลุดเนี่ย ันนี้เทียเจียวเอฟซีเนาะเจียวค้มโคมหลุดเดื้อนมินไปสอกเก็บผักบุ้งนาะบีงเครื่องในหนูเอฟซีเนาะโอ้อะไรหนูใหญ่เ่ยเอฟซีมันเนาะมันมันมันนี่เนาะเอฟซีพอดีขึ้นมาแล้วหนูเลียนเอามาหากินเอฟซีพอดีจัดให้หลุดกำลังตัดตัวหนูแว่งกันเอฟซีเนาะ ตอนนูนูย้ายดีเด้เอฟซีเนาะจะได้ฟูลม่อเนี่นี่ปลาอืมเดี๋ยวจะกทอกใครบ้างเอฟซีเนาะบ้งพลงานรวมกันไรซ้ำไรเราไรหนูตัวนึงเนาะกำลังปีงเครื่องในหนูเอฟซีเบาเหินกำลังเหตดซากอะตำมาตำหลับเหนียวเนาะปีงเครื่องในหนูแอดมินหมก ผักหอมเดียบร้อยเอฟซีเนาะนี่จีมักฟเฟ็ดมกผักหอมใบเดียบร้อยเดี๋ยวก็ตำก็ก็กรดกำลังเอามาอาัา, 4, าฟือเผาเนาะเอฟซีเนาะใส่ลาบเนื้อแล้วก็ต,ตำเอฟซีบ,บ,บางต้มน้ำลาบอยู่เบงนั้นเนาะเอฟซีน้นำลาบอเอฟซีต้มน้ำลาบโอ้ผมอัลรำอีดีเลยเฮ้ยกำลังตำลาบเนื้นอเอฟซีโอ้ขึ้นเหโอ้กำลังขึ้น กําลังตําลามเหนียวเอฟซีโอ้สุดยอดเลยอื่นี่ดิฝักหยังบ่บอกเอฟซีฝักหยังบ่บอกมื้อนี้ลาบเหนียวกับักหยังบ่บอกเอฟซีอือ้ใส่ักหอมเอฟซีเกียมกับักหยังบ่บอกเอฟซีเนาะอือใส่ักหอมบ่สุกิงเครื่องในหนูเอฟซีโอ้มันๆโดมาเบิ่งเกี่ยวเครื่องในปลา ความเข้มข้นเอฟซีมือนี่บุมีปลาหม้อมปนนอ่นปลาคิงรุ่นๆุ่เอฟซีเครื่องในปลาคิงรุ่นๆเนาะอืขมอัมลำรดเบาสุกปะขมตายปะเอาเหลืองจัดให้ตามคำขอเอฟซีกินข่าเอฟซีโอ้เดีเครื่องในปลาลาบเหนียวลาบเหนียวเอฟซีเนาะอืฟักยังบวบเอฟซี มาเลยกินขน้าวนำกันมามา,มาเด้อกินขน้าวนำกันเ <มา S 1> อฟซีโอลานิว้วคมๆมกับผักยหงบุบโอ้มาเา็นนั่นเฟนหรอปล่ะเฟนอะเดนหรอเปล่าอืม,มาอมาแบบพี่สไตล์หลดกินหลดนี่สู่เอฟซีวังเลย กำลังกันงูลำเหนียววันนี้เอฟซีกับผักหนังบัวบอกไปไกลไกให้เอฟซีเวอร์โอ้ลำเหนียวตุ้ยตุ้ยหลดสีมือเบาเหินวันนี้เดฟซีผักหนังบัวบอกนี่ผักหังบัวบอกกับลำเหนียวเอฟซีอืมเนาะกินแบบรรมาศาสแบบนี้เลยอืม คุณหน่อยทำเนื้ว um กับพักหนังเบาอืมรู้ิคีทำัญญยากตัวนาเบิเบิเอืมอืมว่ารนอ่จัดเริ่มซบบ้างไหม เสร็จพร้อมเนาะอืม uh. ่ไมเนาะอืมอืมรอือรับเี้ยอ่าอ ah, ืมวอืมัอากตัด p บ้างเนาะอืมจขอใช่เ ใช้หนามายับสิ<ะ>บ้าสุกโสดสามนาทีอ,อย่นีม้มีเวลาทั้งที่เราสู้พังทีมาของไท้หนามันมาทีมันมีทีไปทีมาเอ้บสิจังเอินไหรพัก <c oughs> <c oughs> ยังบ๊อบอ๊กันนี้เอ่บสิ หักหักเลยแล้วไหมลูกหักคะแนนจะเหนี่ยออืมเนียไก่ไกลอยู่เซีบงพักยังบอกอืมอืมเนี่บาดเอฟซีเอินพักยังหนี่งคอมเมนต์มาบอกได้พี่

นี่เอาสิมันไกลๆเนี่ยเบาเหินจัดเลยอืมเนี่ยผังแหงบวกเนี่ยเดี๋ของชฉยหยาสูตรสามนาทีอืม เบาเหินนี่ล้นๆจังไหนมาทีมงานเขาแก้มินเฮ็ดเบียร์น้ำกันสิระวังนะตกลงน้ำเลยนะไก่ครีมหนาไม่พคี้ยวอืมเฮ้ยเครื่องในป่าขมอำล้ำหลุดเครื่องในหนูอืมอืมมาสุกอืม อืมครับบวหนะยัดผักลงรองเลยวไหมฮะเบาเหินอืมน,นี่ผมนาลำดุเน้อไอ้จีซิมแล้วนี่เอากบภูเขาใส,ส่น้ำเลยสเน้อจะเป็นขากบภูเขา จะไปเบิังเลยอืมซุนหน่อยพี F ่สุนหน่อยอืม,อมเอาผักเนียงบวกม้วนๆแล้วนี่เลยสิเนาะคำย่างไยสดกับลำเหนียวเนี่ยม้วนแล้วนี่รส ก <c oughs> ินแบบคนบานออกเอฟซีเด็กดักซี่รถก้ารถอืมอืมอืมอคุณะเขชาวหุ่นยัดกบภูเขารยากาดก็ดีเนาะ่แสบอืม,อม,อมน่วลาฉุก พักหนังบอกกลัายกอ้ับอือ่าเยี่ยมบาพักกดไลค์กดแชร์เลย FC ขอบใจ FC ทุกทรานทีที่ตามคลิปเนาะแต่ตนจนจบขอบใจ FC ทีกดไลค์กดแชร์ให้ FC คลิปนี้ไปก่อน เบิ่งผลงานรวมเหมืนกันเอฟซีเด้ใส่หนูเลยมันนี่นี่หนูกันหลายๆเติมเลยหนูมันจะได้ฟูและห่อหมก็เอฟซีเนาะกะจิประมาณนี้เอฟซีเนาะคลิปนี้ไปก่อนบายบายเบาเหินเนาะปั้นปลาเอฟซีเด้แบ่งปลาเอฟซีกะจะไรประมาณฟูเกือบโลนี่เลยเอฟซีเนาะนี่ชิ้นหนูเนาะชิ้นหนูฝากเลยนะกดไลค์กดแชร์เลยเอฟซีเนาะ ขอบใจเอฟซีทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอบใจเอฟซีทุกท่านที่เขาเบิ่งติดตามเนะาะแล้วกา็อ่ากดไลค์กดแชร์ให้เนาะแต่เบิ่งคลิปนี้แต่ตนจนจบขอบใจเด้อคลิปนี้ไปก่อนบายบายพบกันใหม่ในะคลิปต่อไป